สวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะที่เข้ามารับชมนะครับช่องนะครับ นะวันนี้ก็ เป็นวันดีเลยนะครับผมนะ บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับมาถึงนะครับเพิ่งมาถึงวันนี้นะ เป็นองค์ สูง12นิ้วนะครับผมนะความสูงนะ นี่นะครับ ราชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมนะ ก็มาถึงเลยนะครับวันนี้นะวันนี้ <coughs> วันที่1เลยนะครับ1พฤษภานะครับผม นะวันที่1เลยนะครับมาถึงวันนี้นะ เนี่ยเช่าบูชามานะครับผมนะเป็นท้าวเวสหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ราชาท้าวเวสเลยนะองค์ใหญ่นะครับผมนะองค์12นิ้วนะ จะมี8นิ้วนะ8นิ้วนี่จะเล็กเลยนะครับผมนะประมาณนี้นะถ้ามาตั้งแบบ ตั้ง12นิ้วกับ8นิ้วนะตั้งแบบว่าคู่กันนะ8นิ้วนี่เป็นจิ๋วไปเลยนะครับผมนะจะเป็นองค์จิ๋วไปเลยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ถือกล้องนะครับนะไม่ได้ตั้งกล้องในคลิปนี้เพราะว่าองค์ท้าวเวสนะครับสูงนะครับองค์สูงเลยนะครับผมนะดูนะครับ นะสูงพอจะนะครับพอจะถึงนะขอบ ที่ใส่ผ้าแล้วนะกำมะหยี่นะครับนะใกล้ถึงแล้วนะครับเนี่ย พอที่ ขอบตรงนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับนะจากพื้นลงมานะครับจากพื้นขึ้นไปนะ ครับอันนี้เป็น ท้าวเวสนะครับเป็นกาย เป็นสี ดูคล้ายๆสีดำนะครับผมนะแต่ไม่ใช่นะเป็นเทานะครับผมนะเป็นเทานะครับดูดีๆจะเป็นสีเทานะแต่จะเป็นเทาแบบเข้มๆหน่อยนะครับ นะองค์ท้าวเวสนะครับ ไม่ใช่องค์ดำนะบางคนก็บอกว่าองค์ดำนะครับผมนะ จะว่าถ้าดำก็ได้นะจะเทาก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าในใบรายการเขาบอกว่าเป็นเทานะครับ นะเป็นเทานะเป็น นะ ราชาท้าวเวสสุวรรณนะชุดนี้เป็นชุดกรรมการนะครับผมนะ ชุดกรรมการนะ ชุดกรรมการนี้จะมีอยู่ สามองค์นะครับสามองค์นะ ครับผมนะเดี๋ยว นะ ขนาด12นิ้วนะครับผมนะเป็นแร่ เหล็กน้ำพีนะครับ แร่เหล็กน้ำพีนะครับผมนะเป็นองค์สวยๆแล้วนะครับ องค์สุดสวยเลยครับผมนะปลุกเสก3วาระนะครับผมนะปลุกเสก นะ นะวัดจุกกระเชอนะครับ นะวัดจุกกระเชอวัดห้วยด้วนนะครับแล้วก็วัดเนนพายนะ3วัดนะครับผม3วาระนะครับเกจิอาจารย์ปลุกเสกนะ ยกชุดมีอยู่3องค์นะครับผมนะ ยกชุดนี้มีอยู่3องค์นะ ซีนเดิมๆนะครับผมนะ มีองค์เทานะครับอันนี้ผมได้องค์เทานะ องค์กายนะครับกายเป็นสีเทานะแล้วก็เป็นทรงเครื่องทองนะ ทรงเครื่องทองนะครับผมนะแล้วก็จะมี กายแดงทรงเครื่องทองนะครับแล้วก็จะมีกายเขียวทรงเครื่องทองนะใครที่ซื้อแบบว่าซื้อแบบเป็นชุดนะครับผม3องค์นะก็ได้ไปเลย3สีนะครับผมเทาแดงแล้วก็เขียวนะก็สวยๆอย่างนั้นเลยนะ สำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็จะมี ทรงเครื่องสีทองนะ สวยๆแบบนี้เลยนะผมดูนะ เนี่ยมาดูนะเนี่ย12 นิ้วนะผมองค์ใหญ่อยู่นะครับผมนะ ด้านหลังก็จะเป็นเลขโค้ดนะ เลขโค้ด780นะฮะ แล้วก็ ด้านหลังนี่เขียนว่า เจ้าคุณพัฒน์นะครับผมวัดห้วยด้วนนะครับ นี่นะ ด้านล่างก็จะมีตาปั๊มนะตาปั๊มของวัดห้วยด้วนนะครับนะ ด้านล่างนะ เนี่ยนะของจริงนะผมได้มีตาปั๊มนะ นี่ครับ องค์สวยๆเลยถือ ไม้ กระบองนะผมกระบองท้าวเวสนะครับนะแล้วก็ของจริงนะเนี่ยจะมีแหวนนะครับผมนะ แหวน ใส่แหวนนะครับผมนะ ข้างละวงนะครับผมนะแหวนสีทองเลยนะกาย นะสีเทานะผมดูผิวเผินเป็นสีดำนะแต่ในใบรายการบอกเป็นสีเทานะผมนะใครจะบอกว่าเป็นสีดำก็ได้นะไม่ผิดนะครับ ในนี้ครับดูครับใบหน้าของท้าวเวสนะดุดันเลยนะครับผมนะ เนี่ยความ ดุดันเลยครับผมนะ ขอโชคขอลาภนะครับผมบุญบารมีนะฮะโชคลาภเงินทองนะครับผมนะท้าวเวสสุวรรณนะ กราบไหว้นะครับผมนะ เนี่ยสวยๆเลยนะ เนี่ย นะต้องคือขออนุญาตถือกล้องนะผม นะไม่งั้น ไม่เห็นนะครับช่วงบนนะ จะมีรุ่นนี้จะมีชุดนำฤกษ์ด้วยนะครับผมนะชุดนำฤกษ์นี่จะมีอยู่2สีนะครับมีกายเงินชุบทองกับกายทองชุบเงินนะสลับกันนะสวยนะครับผมนะชุดนำฤกษ์นี่สร้างน้อยแล้วก็สวยมากนะสร้างน้อยแล้วสวยมากนะผม นะ องค์จะเป็นสีเงินนะครับแล้วกลายเป็นสีทองแล้วอีกองค์หนึ่งกลายเป็นสีทอง แล้วก็ทรงเครื่องสีเงินนะครับสลับกันนะเป็นชุดนำฤกษ์นะมีอยู่สองแบบสองสีนะครับ นะ สร้างน้อยมากนะครับสร้างน้อยที่สุดเลยนะหายากเลยนะครับ นะแล้วก็เป็นองค์ที่สวยมากนะชุดนำฤกษ์นะ แต่ นะครับแต่ละชุดนี่สวยๆอย่างนั้นนะอันนี้เป็นชุดกรรมการนะของผมนะครับ จะมีชุดกรรมการชุดนำฤกษ์แล้วก็ชุดธรรมดานะ ชุดธรรมดาก็จะมี ลงยาหลายสีนะครับ นะ ชุดธรรมดานี่จะเป็น8นิ้วนะ8นิ้วนะครับชุดธรรมดานะ ก็จะมีลงยาเยอะนะครับผมนะมีไทเทเนียมนะครับมีลงยาแดงนะครับแล้วก็ มีลงยาดำนะยาเขียวยาฟ้า นะ ยาฟ้าน่าจะไม่มีนะจะมียาเหลืองนะครับผมนะลงยานะ แล้วก็มีงาน มีสะท้อนแสงด้วยนะ แล้วก็ลงยาน้ำตาลนะครับผมนะ แล้วก็จะมี ชุดธรรมดานี่รู้สึกว่าจะเป็นมีน้ำตาลองค์ กายเป็นน้ำตาลแล้วก็ ทรงเครื่องทองนะครับจะมีนะครับผมที่ผมเห็นนะ ก็มีหลายสีนะ มีหลายสีมีเยอะอยู่นะครับผมสำหรับ ลุ้นธรรมดานี่นะครับนะแต่ว่าธรรมดานี่ส่วนมากจะเป็นแบบ ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นกายนะครับ ท้าวเวสนะหรือว่า ทรงเครื่องนะครับผมนะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะแล้วก็จะมีสีทองหมดเลยก็มีนะสำหรับ ธรรมดานะผมนะชุดธรรมดานะจะเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะทั้งองค์เลยนะฐานก็สีทองนะ ก็จะมีนะครับผมนะมีเยอะอยู่นะครับนะแต่ว่า พูดถึงความสวยเนี่ยก็ สวยคนละแบบนะครับผมนะสวยทุกรายการนะทั้งสามชุดเลยนะครับผมนะ แต่ว่าพูดถึงสร้างน้อยเนี่ยจะเป็น นำฤกษ์นะครับแล้วก็มา อันนี้เป็นชุดกรรมการของผมเนี่ยครับผมนะ เนี่ยครับผมได้ เป็นกายเทานะครับผมส่งเครื่องทองนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยก็ ภูมิใจนำเสนอได้ให้ พี่ๆ FC นะได้รับชมนะผมนะ เพราะว่าส่วนมากแล้วใน ไม่มีนะผมนะส่วนมากเขาจะเอาเหรียญเอาอะไรมาให้เช่าบูชานะแต่เป็นองค์แบบท้าวเวสแบบนี้นี่ฮะ ไม่มีนะผมนะไม่มีนะ ครับแต่ว่าช่องผมนี่มีหมดนะช่องผมนี่มีให้นำเสนอหมดนะแล้วก็มีมาให้แบ่งด้วยนะครับ นะครับ ใครที่สนใจก็ อย่างชุดนี้ครับสามองค์นะชุด3องค์นะครับ มีอย่างที่ผมบอกไปนะมี สีเทาสีแดงสีเขียวนะทรงเครื่องทองแบบนี้นะเป็นชุดก็ นะครับชุดละ 4,200 บาทนะครับนะราคาประมาณนี้นะ 4,200 นะครับ 4,200 บาทนะครับแล้วก็มี ผมคิดค่าส่งด้วยนะผมนะค่าส่งนี่150นะครับผมค่าส่งนะเพราะว่า3องค์ใหญ่นะแล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับผมนะค่าส่งนี่เกินแน่นอนนะ150นี่นะครับ เกินแน่นอนนะค่าส่งนะเพราะว่าองค์หนึ่งนี่ก็มีค่อนข้างหนักเลยนะครับผมนะ เขาชั่งน้ำหนักนะ เป็นชุดนะครับผมนะหรือว่าจะเอาเป็นองค์นะครับผมนะเป็นองค์ก็ได้นะฮะ นะเป็นองค์ก็ ตกอยู่ที่ประมาณ1,850นะ1,850 บาทยังไม่ได้รวมส่งนะครับผมนะ1,850 บาทยังไม่ได้รวมส่งนะ นี่ครับ นะ ก็ ถามว่าสร้างน้อยนะแล้วก็ตอนนี้นะครับ รุ่น ที่2นะนี่รุ่นแรกนะครับผมนะรุ่น2จะเป็น รุ่น2นี่จะเป็น ราชา เวทเทพนะครับผมนะ ราชาเวทเทพนะครับสั้นๆเลยนะเวทเทพก็คือ องค์จะเป็น หน้าเป็นเทพนะผมหน้าเป็นเทวดานะครับผมนะ รุ่นที่2ที่กำลังออกมานะตอนนี้เขากำลัง สั่งจองนะครับผมนะสั่งจองอยู่นะ จะเป็นแบบว่าเป็นท้าวเวสแบบนี้แหละครับองค์แบบนี้แหละแต่ว่า นะครับ รู้สึกว่าจะประมาณสัก8 นิ้วนะครับผมนะ ก็ นะ ก็องค์จะเป็นสีทองหมดเลยนะผมนะองค์เป็นสีทองหมดเลยนะแต่ว่าถ้าจะเป็นแบบ มีเป็นรุ่นเนื้อก็อาจจะมีรายการมาเพิ่มเติมนะครับนะแต่ว่าตัวอย่างนี่จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับแต่หน้านี่เป็นเทพเป็นเทวดานะไม่ใช่หน้ายักษ์แบบนี้นะครับผมนะครับรุ่น2นะกำลังออกนะครับผมนะยังไม่ออกนะครับผมนะตอนนี้กำลัง ให้สั่งจองกันอยู่นะครับผมนะ อันนี้รุ่นแรกนี่ก็มีอยู่นะรุ่นแรกนี่ก็มีอยู่นะครับนะแต่ว่าลังนำเลิกเนี่ยชุดนำเลิกเนี่ยไม่ต้องหาแล้วนะไม่มีแล้วผมสร้างน้อยนะจะมีก็ชุดเนี้ยครับนะพอมีอยู่นะ ชุดกรรมการนะครับแล้วก็ชุดธรรมดารุ่นเนื้อธรรมดานะมีอยู่นะครับใครที่ชอบหาบูชานะ ชอบบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนะ ค้าขายโชคลาภบารมีนะครับผมนะเงินทองนะ ขอโชคลาภของเงินทองนะครับผมนะ ขอบารมีนะครับผมนะหลวงพ่อ บารมีของท้าวเวสนะครับปกปักรักษานะครับผมนะแล้วก็ บันดาลนะครับ โชคลาภเงินทองนะครับผมนะก็ เช่าหาบูชาได้นะครับผมนะแล้วก็ หาเช่าหาบูชาได้นะครับผมนะ ตาม แหล่งทั่วไปนะผมนะแต่ว่าต้องดูด้วยนะครับ ของจริงของอันนี้นะของปลอมนะผมนะ ของจริงจะต้องมีตา ปั๊มนะครับของวัดห้วยด้วนนะอยู่ด้านใต้องค์ฐานนะครับด้านใต้องค์ฐานพระนะ ด้านใต้องค์ฐานท้าวเวสนะครับผมนะ ครับนี่ก็12 นิ้วนะ องค์ใหญ่อยู่นะองค์ใหญ่อยู่นะครับผมนะองค์ก็นี่ครับผม นี่ครับคืบหนึ่งนะคืบหนึ่งผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีก ประมาณอีกครึ่งคืบนะครับผมนะเนี่ยลองไปเทียบดูนะ12 นิ้วครับผมเอาไม้บรรทัด ทาบขึ้นดูนะความสูงนะ ครับเอาองค์8 นิ้วนะครับมาตั้งนะครับองค์8 นิ้วนี่เล็กจิ๋วเลยนะประมาณนี้เลยนะ นี่ก็ให้ความ นะครับผมนะบันดาลโชคลาภนะผมนะ ค้าขายนะครับนะโชคลาภบารมีนะเงินทองแก้วแหวนเงินทองนะครับ นะก็ประมาณนี้นะสำหรับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมราชาท้าวเวสสุวรรณนะไม่ได้สร้างบ่อยนะนานๆนะครับสร้างทีนะนี่ผมก็เพิ่งเห็นนี่นะครับผมนะสำหรับนี่ก็รุ่นแรกเลยนะครับรุ่นแรกเลยนะ เพิ่งสร้างรุ่นแรกเลยนะผมนะ ครับก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับ FC พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับผมก็ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่อง Big Survey ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไปแค่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาเจอกับ ท้าวเวสเหมือนกันนะครับแต่เป็นเหรียญนั่นเองนะครับเป็นเหรียญนั่นเองนะของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นะครับเป็นเหรียญนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันเป็นทับเป็นเหรียญบ้างนะครับผมนะสำหรับท้าวเวสนะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ นะครับ เป็นองค์แบบนี้นะครับผมนะ แนะนำเสนอเป็นองค์แบบนี้เลยนะครับนะก็คลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้ครับผมนะ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ